เขาออกราก พร้อมที่จะขยายออกมา กินอาหารด้านนอกแล้วนะครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาปลูกขนุน สำหรับขนุนที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือขนุนสายพันธุ์ยวงยักษ์นะครับ ซึ่งเป็น ขนุนที่ มียวงขนาดใหญ่นะครับ เราก็ได้ ซื้อพันธุ์มาเพื่อนำมาปลูกไว้ในไร่ของเรานะครับ เดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยครับ เราก็จะเริ่มจากการตัด เอาเชือก ที่เขามัด ต้นพันธุ์ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการตัดถุงเพาะชำออกนะครับ โดยวางต้น ถุงพันธุ์ให้ขนานลงกับพื้นนะครับ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัด ถุงให้ขาดนะครับ เราจะเห็นว่า เขาออกราก พร้อมที่จะขยายออกมา กินอาหารด้านนอกแล้วนะครับ ใช้มือจับที่ ก้อนดินในถุงนะครับ แล้วดึงถุงออกครับ เสร็จแล้วนำ ต้นพันธุ์ลงปลูกในหลุมได้เลยครับ เราจะปลูกโดยหั่น กิ่งของเขานะครับ เขาจะแตกกิ่งมีกิ่งอยู่นะครับ ให้ เข้ามาด้านในนิดนึง โอเค แล้วเราก็ นำดินที่อยู่บนบริเวณปากหลุมนะครับ ลงไป ใส่ลงไปในหลุมได้เลยครับ ไม่ต้องกบ จน มิดนะครับ ให้เขาเห็นกบแค่เสมอกับดินเก่าของเขานะครับ เพื่อให้ รากเขามีอากาศ เสร็จเรียบร้อยรดน้ำครับ วันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการปลูกขนุน พันธุ์ยวงยักษ์ในไร่เติมสุขนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ติดตามว่า ขนุนพันธุ์ยวงยักษ์เขามียวงใหญ่ขนาดไหนนะครับ ขอบคุณครับ